กินไหม กินไหมเนี่ย กินนั่งลง กินนั่งลง นั่งลง ขอบคุณค่ะ นั่งลงให้เรียบร้อย ขอบคุณค่ะแม่ก่อน ขอบคุณค่ะแม่ก่อนสองข้าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะหมอบ หมอบทีนี้หมอบ หมอบ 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 หมอบก่อน หมอบดีๆ หมอบ หมอบ หมอบอย่างงี้ หมอบลงก่อน หมอบ หมอบ <laughs> หมอบ หมอบ หมอบงี้ หมอบ อือหมอบ <laughs> หมอบก่อน หมอบ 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 คันอีกแล้ว หมอบ หมอบ นั่ง นั่งให้เรียบร้อยก่อน นั่ง นั่งให้เรียบร้อยก่อน นั่ง ขอบคุณค่ะ เริ่มใหม่ ขอบคุณค่ะ หมอบ หมอบ หมอบลง หมอบ อ่ะ เราจะได้กิน อร่อยไหม อร่อยปะ ซื้อขนมมาให้ ซื้อขนมมาให้นาง อร่อยไหมลูก <laughs>